สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพาทำตัว base plate ที่เป็น basic นะครับในการเขียน base plate หัวเสานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เสาคอนกรีตของเรานะครับ มันยังไม่มีตัว base plate เพื่อจะเอาไว้ยึดตัวโครงสร้างนะครับ ให้เรามาที่ตัวไฟล์นะครับ new นะครับ family นะครับ แล้วก็กดไปหาคำว่า family stiffener นะครับ เลื่อนเข้าไปนะครับ เพื่อที่เราจะไปสร้าง family ตัวนี้เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ พอได้ family ตัว stiffener แล้วนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ตัวไฟล์ที่เป็น default ของตัว family ตัว stiffener นะครับ มันก็จะเป็นเส้นเปล่าๆนะครับ มีแค่กากบาทเหมือนแกน x แกน y นะครับ เราก็ทำการแต่ก่อนเราสร้าง family นะครับ เราก็ทำการสร้างตัว save as file ไปก่อนนะครับ ไปยังที่เราต้องการเก็บไฟล์นะครับ ก็ตั้งชื่อไว้ประมาณว่าเป็น base plate ก็ได้ครับ base plate หนึ่งหรือว่าจะเป็น base plate หัวเสาอะไรก็ลองสร้างดูนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการสร้างตัว reference นะครับขนาดเราก็สร้าง parametric นะครับ ตัว base plate นะครับ เป็นด้านกว้างด้านยาวนะครับ เอาที่เราเข้าใจนะครับ แล้วก็รวมทั้งความหนาด้วยนะครับ ปรับสเกลปรับตัวอะไรให้มันเห็นชัดนะ เนื่องจากมันเป็น Family ที่มันมีชิ้นขนาดเล็กนะครับ เราก็ใส่ใส่ความหนานะครับ ใส่ตัวความยาวของตัวเหล็ก dowel นะครับ ที่จะให้มันฝังลงไปในหัวเสานะครับ ก็กำหนดนะครับ ตามที่วิศวกรเป็นคนกำหนดมาให้นะครับ จากนั้นเราก็เขียนเส้นอ้างอิงนะครับ เมื่อเราเขียนเส้นอ้างอิงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ เขียนตัวเพจขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเขียนเป็นเพจสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งแล้วก็ทำการล็อกเข้ากับตัวพารามิเตอร์ของเพจนะครับ ก็จะเห็นว่าพอสร้างรูปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการเขียนตัวเหล็ก dowel นะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่ขนาด อาร์ บี เก้า นะครับ แล้วก็มีความยาวแล้วก็มีการฮุกเหล็กนะครับ ก็เขียนหน้าตาประมาณที่วิศวกรเขาออกแบบคร่าวๆประมาณนี้นะผมก็ทำการตัวเขียนตัว Family ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็ทำการเขียนตัวที่สองนะครับ ซึ่งผมจะให้มันมีสองตัวนะครับ ก็มีด้านละหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเพจนี้ก็จะมีตัว dowel อยู่สองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับ พอเขียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ dowel นะครับอ่าอีกฝั่งฝั่งหนึ่งยังไม่เขียนนะครับ ก็ทำการเขียนคล้ายๆกันนะครับ ที่ตำแหน่งที่เราทำการ ก็ก็เขียนเพิ่มเติมนะครับ ในตำแหน่งที่เราสร้างพารามิเตอร์เส้น reference อ้างอิงนะครับ ก็เขียนคล้ายๆกันกับตัวแรกนะครับ พอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว base plate นะครับ มันก็จะมีตัวเพจและความหนา แล้วก็มีเหล็ก dowel อยู่สองตัว จากนั้นนะครับ ให้เราดึงเข้าไปหาโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็ทำการวางแล้วก็เซตระดับในตำแหน่งที่เราต้องการวางหัวเสานะครับ เช็คระดับดีๆนะครับ ก็ถ้าเราไม่ถนัดในการวาง ทรี ดี นะครับ เราก็อาจจะ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิวนะครับ ไปไปวางที่แปลนนะครับ เอาไปวางที่แปลนไว้นะครับ ก็พยายาม Copy นะครับ เอาไปไว้ในตำแหน่งที่มันมีการติดตั้ง Base plate นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของ Base plate นะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบ ตรงตามที่วิศวกรเขาออกแบบนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ